สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ คนอีสานล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าบ่าวข้าวเหนียวนะครับ แลงมื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้ว คลิปนี้ผมกะพาทุกคนมาเลี้ยง งัวเลี้ยงควายครับ อยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านี่แหละครับ วิถีชีวิตของคน บ้านนอกนะครับ คนชอบควายนะครับ คนมีคนมีงัวมีควายนะครับ ได้เวลายามแลงก็มาเลี้ยงเพิ่นนะครับ มากับทีมงานเหมือนเดิมครับ น้องหมานะครับ น้องหมาผม อันนี้เพิ่นลงตมนะครับ เปียกขี้ตม บรรยากาศมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ สิบเก้า เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เวลากะประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ บรรยากาศกะจั่งซี้ล่ะครับ บรรยากาศก็ดีแน่นะครับ มื้อนี้ร้อนเอาเบิดมื้อนะครับ แต่ว่าช่วงประมาณบ่ายสองนะครับ บ่ายสองบ่ายสามก็สิมีฝนตกมา แต่บ่ได้มาทางผมนะครับ ฟ้าร้องบึมบั่มบึมบั่มอยู่ทางแถวนั้นนะครับ อ้อมแอ้มอยู่แถวนี้ล่ะครับ แต่เพิ่นก็บ่ได้ตกมาทางผมนะครับ เมื่อคืนนี่ตกอยู่นะครับ แต่ว่าก็ตกบ่แรงก็ อ่า คลายความร้อนได้นะครับ นี่ก็บรรยากาศแลงๆครับ ห้าโมงกว่าๆเนาะ มากับน้องลักกี้นะครับ น้องลักกี้ <laughs> รู้จักชื่อเจ้าของเพิ่นเด้ เอิ้นลักกี้งวกปั๊บโลดนะครับ อันนั้นมอคค่านะครับ เพิ่นก็บ่ค่อยอันปานใดดอกครับ เพิ่นอยู่ของเพิ่นโลกของเพิ่น พู้นนะครับ ผมก็มีควายอยู่สี่ตัวเด้ครับ ควายหรือว่า buffalo นะครับ buffalo นะครับ ภาษา ภาษาสากลเนาะ buffalo เพิ่นว่านะครับ มีอยู่สี่ตัวนำกันนะครับ ตัวผู้สองตัวนะครับ ตัวผู้นี่จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียนะครับ การเลี้ยงควายนี่มันบ่ยากนะครับ ถามว่ายากบ่ บ่ยากนะครับ ถามว่าง่ายบ่ก็บ่ง่ายนะครับ ถ้าหม้องใดเรามีน้ำนะครับ เราก็เหมาะกับการเลี้ยงควายนะครับ ถ้าหม้องใดเราบ่มีน้ำ หญ้างามก็ช่างนะครับ แต่ว่าน้ำบ่มีก็บ่เหมาะนำการกับการเลี้ยงควายนะครับ เพราะว่าควายร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพิ่นมักน้ำนะครับ ถ้ามีน้ำให้เพิ่นนอนเพิ่นก็มีความสุขนะครับ เพิ่นก็สามารถอยู่ได้นะครับ เพราะว่าควายนี่เพิ่นสิบ่ทนร้อน บ่คือ บ่คืองัวปานใดนะครับ วัวนี่ก็ วัวนี่ก็ทนร้อนได้นะครับ แต่ว่าคำว่าทนร้อนได้ก็บ่แม่นว่าสิปล่อยตากแดด อิหยังนะครับเนาะ เพราะว่า เอา เอา <laughs> เพราะว่าแดดซุมื้อนี้มันแรงนะครับ บ่คือแดดสมัยเก่าเดะ แดดสมัยแต่กี้มันก็ธรรมดาแหน่ <laughs> อารมณ์บ่ดีนะครับ เพิ่นอารมณ์บ่ดี <laughs> นะครับ เพิ่นก็สิแบบว่า ซุมื้อนี้แดดมันแรงผิดปกตินะครับ อากาศโลกมันร้อนขึ้นนะครับ ก็บ่แม่นว่าสิ อ่า ทนได้เดะครับ จั่งใดก็นะครับ ดูแล ดูแลเบิ่งแยงเพิ่นนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ เพิ่นรัก เราเลี้ยงเพิ่นแล้วเราก็ต้องรักเพิ่น เพิ่นก็รักเราคือกันนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงเพิ่น เพิ่นก็รู้ว่าเรารักเพิ่นนะครับ ควายนี่สิเป็นสัตว์ อ่า ที่กิน กินง่ายนะครับ กินง่าย บ่คืองัวเดะครับ งัวนี่จะกินยาก หญ้านี่กัดกินแต่ปลายนะครับ ถ้าเป็นวัวนะครับ แต่ว่าสำหรับควายนี่จะกินเกลี้ยงนะครับ กินเกลี้ยงกินดีกว่านะครับ กินเกลี้ยงกินดีกว่าแล้วก็ฝุ่นฝอย ฝุ่นนี่ก็หมายถึงขี้เพิ่นนะครับ ขี้เพิ่นนี่ก็สิหลายกว่างัวนะครับ ผู้ใดมัก อ่า เอาฝุ่นนะครับก็ต้องเลี้ยงควายนะครับ ฝุ่นขี้ควายนี่จะหลายกว่านะครับ เพราะว่าควายนี่มันจะขี้กองใหญ่กว่านะครับ นี่ล่ะบรรยากาศก็จั่งซี้นะครับ สบายสบายนะครับ สบายสบายสไตล์คนอีสานนะครับ หมาข้อยก็เพิ่นเห็นอันนี้ดีดีฮ้อโดดยอดๆดีเด้พี่น้อง ลักกี้ข้อย น้องลักกี้นี่ นั่นนั่นจักมันเห็นหยังแต่ว่าเพิ่นเพิ่นไล่ดีดี ไปไสมาไสก็สิมานำตลอดนะครับ อันนี้ผมก็ป่วย ป่วยแล้วผมก็สิเซานะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ตัวแดงๆนี่นะครับ กับตัวดำๆนะครับ ไปหาหมอมา <laughs> มันเป็นหมาพันธุ์นะครับ เป็นหมาพันธุ์ มันก็เลยยากแหน่นะครับ บัดนี้ตัวลักกี้นั่นบ่เป็นหยังนะครับ เจ้าของเก่าเพิ่นเพิ่นฉีดยาให้นะครับ ส่วนตัวนั้นนะครับ ตัวหุ่ยๆนะครับ ป่วยคือกันครับ ป่วย ป่วยแบบสิบ่ยังพู้นล่ะ แต่ว่าป่วยลงเนาะครับ ลงแบบข้าวก็บ่กินจ่อยกอกซอกนะครับ ผมต้มยาแบบสมุนไพรแบบผู้เฒ่าโบราณให้มานะครับเนาะ กินมื้อเดียวนางก็กลับคืนมาฟื้นขึ้นมานะครับ ก็บ่ได้ไปหาหมอนะครับ แต่ว่ามันสิมีตัวดำๆนั่นกับตัวแดงๆนะครับ ที่ไปพู้นก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในในกรงนะครับ เป็นสุดท้ายหมู่นะครับ ตัวนั้น เอาขังไว้พู้นนะครับ มื้ออื่นก็มื้อสุดท้ายนะครับ ก็สิได้ปล่อยออกมานะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ เลี้ยงเพิ่นแล้วก็รักเพิ่นนะครับ ส่วนหมาเจ้าของ หมาเจ้าของเองนั่นบ่เป็นหยังนะครับ เป็นหมา เป็นหมาแบบบ้านเรานะครับ หมาบ่แม่นหมาพันธุ์นะครับ มันก็เลยแข็งแรงก็เลยบ่เป็นหยังนะครับ อันนี้เป็นหมาผสมนะครับ แม่มัน แม่มันคล้ายๆว่าพันธุ์โกลเด้น โกลเด้นบ่ กับอิหยังล่ะผสมกันนะครับ ผมก็บ่จัก ผมขอนำเขาเจ้ามา เขาเจ้าให้มานะครับ นี่ครับบรรยากาศก็จั่งซี้ล่ะ ดีแรงครับ บรรยากาศดีแรง เย็นสบาย เริ่มเย็นแล้วเดะ กลางวันอยู่ สามสิบแปด สามสิบเก้า องศานะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับขึ้นมาที่ สามสิบ แล้วนะครับ อุณหภูมิก็เย็นสบาย กลางคืนก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศานะครับ ตอนเย็นๆนะครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกจั่งซี้ล่ะ รู้สึกว่ามีความสุขนะครับ อากาศก็ดี บรรยากาศดี อากาศดีนะครับ หายใจเต็มปอดโล่งอกโล่งปอดดีนะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำในเด้อครับ เป็นกำลังใจนำนะครับ คลิปที่ผมลงนะผมก็ลงดิบๆด้วยครับ ผม อ่า บันทึกอย่างไรผมก็ลงแบบนั้นนะครับ ผมจะไม่มีการตัดนะครับ ผมจะไม่มีการตัด กัดตัดต่ออะไรเลยนะครับ ผมจะลงให้สดๆเลยนะครับ คือบรรยากาศสดๆ ลงดิบๆไปเลยนะครับ ผมอย่างหนึ่งผมตัดต่อบ่เป็นนะครับ เบิ่งนี่จังทันสมัยอยู่แต่ว่ากับบ่ทันสมัยเลยครับ อย่างหนึ่งผมขี้ขลาดนำนะครับ ผมขานขานตัดต่อนะครับ ผมก็เลยลงไปเลยนะครับ สิบ่มีการแบบว่าบ่ตั๋วไผนะครับ ผมบ่ตั๋วไผนะครับบ่มีการตั๋วนะครับ เพราะว่าคลิปบางคลิปนี่ตัดต่อมาก็สามารถตั๋วนะครับเนาะ <laughs> บ่เห็นของจริงนะครับ ตั๋วตัดทั่วทิศทั่วแดนนะครับ อันนี้คือผมไม่เฮ็ดให้เบิ่งเลยนะครับ ว่านี่คือบรรยากาศจริงๆแล้วก็บ่มีการตัดต่อนะครับ ก็คือดิบๆไปเลยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดเลิฟว่าสั่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนำนะครับ บรรยากาศดีแห้ง ตอนนี้น้องควายตัวนี้นะครับ เป็นแม่เฒ่า เป็นแม่เฒ่ากว่าหมู่นะครับ ลงนอนตมได้พี่น้อง อบสปา น้องอบสปา นางหูได้ว่าผมไล่ว่าผมถ่ายวิดีโอสินะครับ นางจะหู นางเทื่อนางบ่ให้ถ่ายนางก็สิ นางก็สิย่างหนีนางก็สิบ่พอใจนะครับ นี่นางอบสปามานะครับ สปาทำโคลนมานะครับผิวนี่ผิวสวย <laughs> ตัวนั้นก็อ่าลงอยู่น้อยหนึ่งนะครับ ตัวน้อยๆก็ลงแน่นะครับ แต่ว่าก็บ่ค่อยมักปานใดนะครับ ตัวนั้นเพิ่นมีลูกในท้องนะมีลูกนะครับ ในท้องนะมีลูกข้อยเว้าถูกอยู่บ่ ตัวนี้เพิ่นมีลูกอยู่ในท้องนะครับ เพิ่นมีลูกในท้อง ในท้องน่ะมีลูกสิแม่นนะ มันก็เดียวกันนี่เนาะ <laughs> ในท้องน่ะมีลูก มีลูกอยู่ในท้องนะครับ นี่ตัวนี้นะครับก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิคลอดยามใดนะครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นเป็นไบโพลาร์นะครับ บางเทื่อมันก็อารมณ์ดีบางเทื่อก็อารมณ์ร้ายนะครับ ส่วนตัวนี้ก็นิสัยดีดีครับ นิสัยดีตัวผู้ ส่วนตัวนี้นิสัยก็ดีอยู่นะครับ แต่ว่าก็บางเทื่อก็ถ้าเป็นคนก็แบบโง่ๆเนี่ยนะครับบ่ได้ว่าเพิ่นเดะครับนิสัยเพิ่นดีนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่แบบว่าถ้าเป็นคนก็ซื่อๆซื่อๆโง่ๆประมาณนี้นะครับก็ลิโตนอยู่นะครับ ส่วนนี้ก็สาวลักกี้ข้อยโอ้นิสัยดีก็เป็นตาหน่ายอันนี้มันย้อนสอนนะครับย้อนสอนถ้าว่าย้อนแสง ก็อาจจะเฮ็ดให้ภาพมันเบิ่งอันนี้หมองๆหน่อยนะครับบัดผมสิกลับมาเบิ่งทางนี้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ